แล้วเพราะว่าห้องอื่นน่ะจริงๆแล้ว ถ้าเราจบก่อนก็ดีเราจะได้สบายนะครับ แต่ห้องอื่นมันต้องเร่งนั่นเอง แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับ เรื่องพวกนี้ไม่ไม่ได้ออกสอบเนาะแต่เราก็ต้องเร่งอยู่ดี เพราะว่าเนื้อหา final มันเยอะ เออขอดาวน์โหลด เป็น พี ดี เอฟ โอเคปึ๊บอันนี้ให้ไปแล้วเนื้อหามีนิดเดียวมี สามสิบเอ็ด หน้า น้อยที่สุดแล้วตั้งแต่ทำมาเลย อันนี้มีกี่หน้าเนี่ยมีตั้งหกมีตั้งสี่สิบห้าสิบหน้า สามสิบ หน้านี้เผลอๆรวมกระดาษทดแล้วด้วยมั้งจำไม่ได้นะครับ
ตัวไข่ที่ใหญ่
ทำไว้ตั้งแต่สองอาทิตย์ที่แล้วแล้ว เพราะว่าคิดว่าต้องมาสอนก็เลยทำเผื่อไว้นะครับ อันนี้สัจจานิรันดร์สุดท้ายมีใครไม่เข้าใจยกมือครับ ไม่งั้นจะขึ้นเรื่องใหม่แล้วนะครับ
ตัวไข่เนี่ยใหญ่สุด
นับห้า
ฮะ
สี่
นายใหญ่อะ
สาม
ยศใหญ่ยศสูงอะไรเงี้ย
สอง ไม่สงสัยใช่ไหม
ระดับจอมพลอะไรเงี้ย
โอเค ไม่สงสัยนะครับ มา ไม่สงสัยก็ไปนะครับ
อันนี้คืออันนี้คือไข่นะไข่ใช่ไหม
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บทที่ห้า
เป็นแค่ไข่
เออ Boolean algebra
มันคือเรื่องที่เรียกว่า Boolean algebra นะครับ มันคือพีชคณิตบูลีนนะครับ รีบเรียนตอนนี้ดี เพิ่งเรียนตรรกศาสตร์มาเสร็จ รีบเรียนเรื่องนี้ดีนะครับ สองทับหนึ่งโอเค อ่า คืออย่างนี้นะครับ บูลีนเนี่ย มันถูกคิดค้นโดยนายคนนี้นะครับ ซึ่งนายคนนี้เขาชื่อจอร์จบูนะครับ เอ่อ ช่างหัวมันนะครับ คือก็คือเขาเขาเป็นแค่คนคนหนึ่งที่เป็นคนคิดค้น
อ่ะ คิดค้น
คิดค้นสัญญาณ เอ่อ input output อุ้ย คิดค้นสัญญาณ input output หรือคือสัญญาณไฟฟ้า ศูนย์หนึ่ง ของคอมพิวเตอร์นั่นแหละ สัญญาณดิจิตอลเนี่ย อันนี้ก็ศูนย์ อันนี้ก็หนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาเป็นคนคิดค้นเรื่องนี้นะครับ จอร์จบูนะครับ เป็นคนอังกฤษนะครับ แล้วทีนี้เขาอะถามว่าเขารู้ได้ยังไง เขาพอเขารู้แล้วเนี่ย เขาก็สร้างอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดหนึ่งขึ้นมา เรียกว่า logic gate นะครับ logic gate มันจะหน้าตาเป็นสี่เหลี่ยมๆอย่างเงี้ยนะ สี่เหลี่ยมๆ แล้วก็วาดไม่สวยนะ แล้วก็มีแต่ขา ขา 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 เนี่ย เป็นขาขาหมดเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์อย่างนี้ จึ๊บจึ๊บจึ๊บนะครับ เป็นเหมือน ไอ ซี ตัวหนึ่งที่แบบมีแต่ขา เคยเห็น ไอ ซี ป่ะ เออ ช่างมันเถอะ มัน มันจะเป็นตัวดำๆสี่เหลี่ยมๆนะครับ แล้วก็มีแต่ขาเต็มไปหมดเลยนะครับ ในหนังสือมีรูปอยู่ หน้า แปดสิบแปด มีเหมือนกัน นี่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 เออว่ะ
ผมแม่งสามเลย
นี่นี่ ไอ ซี ไอพวกนี้คือ ไอ ซี มีขานะครับ ที่เป็น logic gate ซึ่ง logic gate เนี่ยก็จะมี มี and มี or มี not นะครับ เราเรียนแค่นี้พอแล้วนะครับ เราเราเรียนแค่สาม gate พอ พอเลย แต่ของอาจารย์มัน beyond กว่านี้ เอาไปแค่นี้พอละ and or not พอ and คือรูปนี้
เอ
not not คือรูปนี้ not น่าจะรูปนี้
มีขาเดียว
or คือรูปนี้อืมนี่นี่
พระเยซู
นี่คือ or นะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะมีค่า ศูนย์ หนึ่ง นะครับ คือ output ที่ออกมาด้านนี้คือเขาเรียกว่า output นะครับ อ่า ส่วนด้านนี้ ด้านนี้เขาเรียกว่า input นะครับ ก็คือเข้าปุ๊บ ก็คือออกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งมันจะมีค่า ศูนย์ หนึ่ง ตลอด หมายถึงแบบ input ศูนย์ input หนึ่ง output ก็ต้องออกเป็น ศูนย์ หนึ่ง เหมือนกันนะครับ ก็คือเลขฐานสองนั่นแหละนะครับ ซึ่ง เอ่อ เราจะแทนกันด้วยสัญลักษณ์จุดนะครับ แล้วก็บวก แล้วก็จะมีเครื่องหมายลบนะครับ ซึ่งลบเนี่ยคือ not นะ อันนี้คือ not บวกก็คือ or นะครับ ส่วนจุดก็คือ and นั่นเองนะครับ รู้อย่างว่าทำไมต้องเรียนต่อจากตรรกศาสตร์เลย มันเหมือนกัน ทีนี้เรามาดูสถานะวงจรกันดีกว่านะครับ อันเนี้ยเขาเรียกว่าสถานะวงจร วงจรเนี่ยวงจรเนี่ยวงจรไฟฟ้าเนี่ยที่เปิดสวิตช์เนี่ย อันเนี้ยมันจะเขาเรียกว่าสถานะปิดวงจรนะครับ วงจรปิดอะสะพานไฟอะมันจะเปิดเพราะว่าเส้นสายไฟอะมันจะไม่เชื่อมกัน เหมือนเรากำลังปิดไฟข้างหน้าอยู่เห็นปะมันก็ไม่ได้เชื่อมกันก็คือเป็นรูปนี้ ส่วนข้างหลังที่เปิดไฟอยู่ก็จะเป็นรูปนี้ ไฟอะมันจะวิ่งจากทางนี้มาไหลไปนะครับ ไฟฟ้าเนี่ยมันจะวิ่งจากทางนี้มาทางนี้ โอเคป่ะ แต่ทีเนี้ยเส้นเนี้ยมันโดนตัดออกปึ๊บปึ๊บไฟไหลไม่ได้ โอเคไหม แต่ตรงเนี้ยสมมุติว่ามันโดนตัดออกแบบนี้นะครับ ตรงเนี้ยก็จะมีไฟปกตินั่นเอง ตรงนี้ก็จะไม่มีไฟ โอเคไหมครับ เพราะว่าสะพานไฟมันถูกยกขึ้น เหมือนสะพานเลยอะคิดว่ามันเป็นสะพานก็ได้ อันนี้เป็นถนนหนึ่งเส้นนะครับ สีดำๆเนี่ยเป็นถนนหนึ่งเส้น แล้วรถอะจะวิ่งจากทางนี้มาทางนี้ใช่ป่ะ อ่ารถจะวิ่งจากทางซ้ายไปทางขวานะครับ เนี่ย แล้วตรงเนี้ยเป็นแม่น้ำแม่น้ำอยู่เป็นแม่น้ำอ่าแม่น้ำโอ้เชเออช่างมันแม่น้ำแล้วกัน แล้วสะพานมันยกขึ้นเพื่อที่จะให้เรือมันผ่านถูกป่ะ แล้วยกขึ้นอ่ะ ถามว่ารถไปได้ป่ะ ก็ไม่ได้ใช่ป่ะ รถมันก็จะมาออกันอยู่ตรงเนี้ย <laughs> รถก็จะมาอออยู่นี้ถูกป่ะ ก็เหมือนกระแสไฟอ่ะนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าไฟมันเชื่อมได้ใช่ไหมสะพานก็จะลงมาแบบนี้นะครับ
ดับไปแล้ว
รถก็จะวิ่งได้ถูกป่ะ รถก็จะวิ่งมาได้ตามทางปกติ
ดับไปแล้ว
อันเนี้ยคือหลักการทำงานของไฟฟ้าที่เราเห็นในทั่วบ้านเนี่ย
ฮะ
มันทำงานแบบนี้ทั้งนั้น หลักการทำงานของสวิตช์นะครับ ประมาณนี้เอาไปแค่นี้พอ
ก็บอกไอ้
เพื่อให้เรารู้ว่าไอเนี่ยสถานะนี้เรียกว่าศูนย์นั่นเอง ปิดวงจรไม่มีกระแสไฟฟ้า เราจะแทนด้วยศูนย์ แต่ถ้ามีไฟฟ้าไหลเข้ามาในวงจร วงจรเราครบสมบูรณ์เราจะเรียกว่าหนึ่งนะครับ โอเคไหมอ่า อันนี้คือ อิโทร นะครับ อ่า มาแล้วนะครับ สิ่งที่เราพูดไว้ตอนแรก อันนี้เขาเรียกว่า logic gate นะครับ logic gate คืออะไร คืออันนี้นะครับ มันคือ คือเขาเรียกว่าอะไรนะ logic gate นะครับ มันจะทำหน้าที่รับส่งสัญญาณข้อมูล เรามาดูรูปนี้ก็ได้ อ่า อันเนี้ย อันเนี้ยคือรับข้อมูลนะครับ รับข้อมูล ส่วนตัวเนี้ยทำหน้าที่ประมวลผล และอันเนี้ยคือ output ครับ คุ้นๆป่ะ input process
เอาพูด
แล้วก็ output ถูกป่ะ นั่นคือหลักการทำงานของคอมพิวเตอร์เลย input process output เนี่ย input process output นะครับ แล้วถามว่านี่ตารางนี้คุ้นๆไหม คุ้นป่ะ คุ้นแหละ คุ้นนะ
ถามเลยถามเลย
อันนี้คืออะไร and ถูกป่ะ and คืออะไร คือและถูกป่ะ
ใช่
อ่ะ อันนี้คือ F F F ถูกป่ะ อันนี้คือ F T F T F F แล้วก็ T T T โอเคป่ะ หนึ่งคือ T ศูนย์คือ F จุดคือและ เรื่องนี้ถ้าเข้าใจตรรกศาสตร์อ่ะ เข้าใจเลย ไอ้ตารางเนี้ยเหมือนเดิมเลยเห็นปะ
เข้าใจครับ
เหมือน เหมือนตารางตรรกศาสตร์ปะ
เหมือนกัน
เหมือนถูกปะ แค่เปลี่ยนจากศูนย์เป็น
เรื่องก่อนหน้าเนี้ยลอย
F
อันนี้เข้าใจอยู่
เปลี่ยนจากหนึ่งเป็น T
ก็มาฟังกัน
แค่นี้ฮะ
มีสอบเลยทันทีนี้รอเธอ
เก็ต
เดี๋ยวตั้งใจฟังก่อน
โอเคไหม ทีนี้นะครับ เรามาดูกัน ถ้าเราบอกว่า อันนี้เนาะเขาเขียนว่า A อ่า เรามาดูนี่นะครับ เขาเขียนแบบนี้นะ A B ใช่ไหมครับ มาเป็นเส้นเส้นแบบนี้ ฟึบ อันเนี้ยเขาเรียกว่า A and B เนาะ ซึ่ง A and B สมมุติว่า A มีค่าเป็นศูนย์ อ่า เขาจะเขียนศูนย์ตรงนี้นะครับ อ่า ศูนย์ แล้วตรงนี้เป็นหนึ่งเนาะ output ที่ออกมาก็ควรจะเป็นอะไรครับ เป็นศูนย์ถูกปะ ทันปะนี่พอนี้คืออะไร พอ F ถูกป่ะ
อ่า
อันนี้คืออะไร T ใช่ป่ะ F และ T ก็เป็น F ไงครับ
อ๋อเอ๊ะ
โอเคไหม งงป่ะ ไม่งงเนาะ ก็ถ้าเข้าใจตรรกศาสตร์ก็อัปเกรดมานิดเดียว ถูกปะอ่ะ อันเนี้ย อันเนี้ยคือหนึ่งใน logic gate นะครับ อ่ะ ต่อมา อันนี้เขาเรียกว่า OR gate นะครับ OR gate OR gate OR แปลว่าอะไร
หรือ
หรือถูกป่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือตารางหรือครับทุกคนใช่ไหม
ได้
มันคือตารางหรือว่า
ได้
F หรือ F เป็น F ไง F หรือ T เป็น T T หรือ F ก็เป็น T แล้วก็ T หรือ
F เป็น T
T ก็เป็น T ไง เนี่ย ตารางเดียวกันเลย แค่เปลี่ยนจาก ศูนย์ หนึ่ง เป็น ที เอฟ แค่นั้นเอง แต่เราเปลี่ยนในหัวนะ จะไปทดในข้อสอบเยอะแล้วกันนะครับ แต่ทดได้ทดได้ อ่า ทดได้ ทดได้ อ่ะ โอเค อันนี้สมมุติว่าเป็นหนึ่ง อันนี้เป็นศูนย์ ผลลัพธ์คืออะไร
อะไรหนึ่งหนึ่งศูนย์เป็นหนึ่ง
ฮะ หนึ่ง
หนึ่งนะ อ่า หนึ่งเนาะ ถูกป่ะ เพราะว่าหนึ่งหรือศูนย์เป็นหนึ่งไง
อืม
โอเคไหม หรือถ้าเราเอาเราเราเอาเข้าใจของหลักการเลขฐานสองอ่ะ มันคือศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์ถูกป่ะ ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นหนึ่ง
อืม
หนึ่งบวกหนึ่งอ่ะได้ศูนย์ทดหนึ่งผลลัพธ์ก็คือหนึ่งอยู่ดี
อืม
นี่ไง
อืม
อันเนี้ยก็เหมือนกัน ศูนย์คูณศูนย์ได้ศูนย์
ได้
ศูนย์คูณหนึ่งได้ศูนย์ หนึ่งคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์ แต่หนึ่งคูณหนึ่งมันได้หนึ่งไง ก็เนี่ย หลักการของการคูณเลขฐานสองไง ถ้าเราไม่เข้าใจตรรกศาสตร์ เราเข้าใจการคูณเลขฐานสองก็ได้นะครับ โอเคไหม ไม่งงใช่ไหม ไม่งงเนาะ อ่ะ ต่อมานะครับ อันนี้เขาเรียกว่า not not คืออะไร ไม่ ถูกป่ะ ไม่ คือนิเสธ คือ not คุณคุณไหม อันนี้คืออะไร F T
F อันนี้ก็ T
อันนี้ก็เป็น T F ไง
T F easy
เออ ถ้า input เป็นหนึ่ง output เป็นอะไร
เป็นศูนย์
ศูนย์
ศูนย์นะ แค่นี้เองนะครับ เบสิก แต่มันจะไม่เบสิกก็คือ อันนี้เห็นป่ะ มัน มันไม่ได้เขียน มัน มันไม่ได้เขียนแบบนี้นะ มันเขียนแบบนี้ มีหัวข้างบนหนึ่งเส้น อันนี้เขาเรียกว่า
Not
not โอเคไหม โอเค อันนี้เขาเรียกว่า NAND gate
and
NAND gate
and
NAND มันเกิดจากการเอา and
and บวก
บวก not เท่ากับ NAND gate
อ่าฮะ
มันคือการเอาคูณเสร็จแล้วกลับข้างมัน ศูนย์คูณศูนย์ปกติเป็นหนึ่งใช่ป่ะ not ก็คือ เอ้ยศูนย์คูณศูนย์ปกติเป็นศูนย์ใช่ป่ะ แล้วพอโดน NAND เข้ามา มันจะกลายเป็นหนึ่ง ศูนย์คูณหนึ่งเป็น
ศูนย์
ศูนย์ถูกป่ะ โดน NAND เข้ามา เฮ้ย แปลกๆนะแก หนังสือ อันนี้หนังสือแคปมาจากหนังสือ จริงๆอันเนี้ยเป็นหนึ่งครับ อันนี้ก็ต้องเป็นหนึ่งด้วย และอันเนี้ยก็เป็นศูนย์ เพราะว่ามันคือ NAND มันคือการเอา and อะมากลับด้าน เนี่ย มันศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง มันก็คือต้องหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ถูกป่ะ มันไม่ มัน มันไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์แบบนี้นะ
โอเค
ถ้าเราเข้าใจ concept เนี่ยเลยบอกไง หนังสือห่วย เพราะฉะนั้นเข้าใจตรงนี้ จบตรงนี้ โอเคป่ะ เข้าใจป่ะเนี่ย อ่ะ ต่อมา อันนี้คืออะไร ลองเดา อันนี้ลองดูสัญลักษณ์เนาะ NAND NAND gate จะเขียนแบบนี้นะครับ A กับ B แล้วขีดยาวแบบนี้ แต่ถ้าเกิด แต่สมมุติเราเจอแบบนี้ มันคือ not A แล้วค่อย NAND กัน
ทำไงอาจารย์
มันคืออย่างนี้ อันนี้คือ not ถูกป่ะ อันนี้เราคือ not ถูกป่ะ
ได้
อ่า ดูนี่นะ อันนี้คือ not แล้วอันนี้คือ NAND เอ่อ NAND คือแบบนี้ อันนี้คือ NAND อันนี้คือ A กับ B อันนี้คือ A not อันนี้คือ A B not not แบบนี้ อันนี้คือวงจรของอันซ้ายเปลี่ยนเป็นอันขวา เราต้องทำทีละอย่าง อันนี้ อันนี้คืออันนี้ อันนี้คือ A จุด B และ A มี not แล้วถูกป่ะ แล้วก็ not ซ้อน ต้องค่อยๆแคะทีละอัน อันนี้ทำ A not ก่อน แล้วค่อยมาดูว่า NAND ทำอย่างนี้ ถ้าเราเจอนะ โอเคป่ะ อันนี้ อันนี้คืออะไร อ บวก not ถูกป่ะ อันนี้คือ OR gate เนาะ อ บวก not มันคือ NOR gate NOR gate คือแบบนี้นะครับ ก็คือ A บวก B แล้วก็ขีดยาว อันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้ สบาย ศูนย์บวกศูนย์ได้
หนึ่ง
หนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ย ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ กลับแล้วเป็นหนึ่ง
อ๋อ
ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง กลับข้างแล้วเป็นศูนย์ อันนี้คือหนึ่งกลับด้านเหมือนกัน อันนี้ก็คือหนึ่งบวกหนึ่งได้ศูนย์ทดหนึ่ง
ศูนย์
ก็คือได้หนึ่ง กลับด้านมาก็จะเป็นศูนย์แบบนี้นะครับ มันคือเอาตารางของอมากลับหมดเลย กลับผลลัพธ์เฉพาะช่องขวาสุด โอเคไหม แปลว่าสมมุติอาจารย์บอกว่า เฮ้ย อันนี้เป็นหนึ่งเว้ย อันนี้เป็นศูนย์ อันนี้คืออะไร
เป็นศูนย์
ศูนย์
เออศูนย์ เพราะอะไร
เพราะว่าหนึ่ง
หนึ่งบวก
เพราะ T เอาเอาตรงๆมันคือมันมันคืออันนี้ถูกป่ะ
ใช่
มันคืออันนี้ถูกป่ะ มันเหมือนกันเลย T หรือ F เป็น T ถูกป่ะ แล้ว not T ก็คือ F ไงครับ คืออันเดียวกันอ่ะ
อืม
แต่เรามาเขียนในรูปแบบวงจรแบบนี้ได้ จำรูปวงจรไว้นะ นะ โอเคไหม ต้องเราเราต้องจำวิธีเขียนของวงจร แล้วก็จำวิธีเขียนไอ้นี่ด้วยแบบเนี้ย แต่ทำบ่อยๆเดี๋ยวก็ชินนะครับ ตรงนี้โอเคไหมอ่ะ เข้าใจไหมว่า NOR gate เป็นหน้าตาแบบนี้ มันคือ OR ที่มีจุดบนหัว จุดบนหัวเนี่ย ใน NOR gate อ่ะคือ not โอเคไหม โอเคไหมเนี่ย โอเคเนาะ โอเคอยู่นะ อ่า โอเค ต่อมาอันเนี้ย เราน่าจะมาได้แค่นี้นะครับ ส่วนเรื่องต่อมาเนี่ย เราเหลือแค่ Boolean algebra law ก็คือกฎของ Boolean algebra ก็คือกฎของเลขฐานสองนะมีกฎการบวกสลับที่เปลี่ยนกลุ่มแจกแจงนะครับ ลบล้างแล้วก็มีกฎเฉพาะที่ก็คืออันนี้จะเป็นเอกลักษณ์นะครับ เอกลักษณ์ต่างๆของกฎ and or complement แล้วก็ De Morgan นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อวันอังคาร แล้วก็อันนี้เป็นเรื่องสุดท้ายแล้วก็ออกสอบด้วยนะครับ อันนี้คือเรื่องสุดท้ายก็คือ logic circuit นะครับ
แต่นี้
circuit แปลว่าวงจรไฟฟ้าเนาะ logic circuit ก็คือวงจร logic นะครับ สมมุติว่าอาจารย์ให้เฉพาะอันนี้มา เราต้องเขียนเป็นแบบนี้ได้
สวยแล้ว
ถ้าอาจารย์ให้แบบนี้มาเราต้องเขียนแบบล่างได้นะครับ
เดินไปมาไม่สั่งไฟไว้ด้วย
ตอนเรียนจบเรื่องนี้ไปแล้ว
สั่งไฟซ่อมคอมเอ้ยที่ที่มีเสียง
อ่ะ ถ้างั้นในเบื้องต้นเรามาลองเรามาลองเซิร์ฟๆนะครับในเมื่อเรารู้แบบนี้เนาะ
ไฟ แก ได้ดี
อ่ะ แต่เรารู้วงจรอยู่แล้วใช่ปะรู้หน้าตาวงจรเนาะ สมมุติว่าอาจารย์หาหน้าเปล่าๆก่อน เอ่อ หน้าเปล่าๆมีไหมเนี่ย ฉันใส่มาบ้างไหมเนี่ย เอ้ย มี มี มีอยู่ มีอยู่ อ่า อ่า เรา เราลอง test
ลืมดูเลย
มันอาจจะไม่ค่อยสวยอะนะ
ดูข้างบนไงไม่ดู
ก็
อันนี้ก็เป็น C อันนี้เป็น A B นะครับ อันนี้เป็น C ปึ๊บ เสร็จแล้วก็ใส่อันนี้เข้ามาใช่ไหม แล้วก็ใส่อันนี้เข้ามาด้วย จึ๊บ
แล้วนอน
โอเค
โอ
หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง
อ
อันนี้คืออะไร
นอ แอน แอนแอน
อันนี้เวลาเราจะเขียนสัญลักษณ์ต้องเขียนนี้เนาะ A คูณ
กูจะรั่ว
A จุด B แบบนี้ใช่ไหมครับ เราเขียนไล่ไปก่อนนะ เราเริ่มที่ A จุด B ใช่ไหม เพราะว่าเรามันขวาด้วย A จุด B ถูกปะอันนี้คือ A จุด B ถูกปะ
ศูนย์
เสร็จแล้วเราบวกด้วยอะไร C อันนี้ถูกไหม แล้วก็คูณอันนี้อีกรอบหนึ่งถูกปะ เพราะเรา NAND ไง ไอ้นี่มันคือ A บวก A จุด A จุด B บวก C แล้ว C มันโดน not มารอบรอบหนึ่งอันนี้คือ C not ถูกป่ะ แล้วมันก้อนเนี้ยมันโดน NAND หมายถึงทั้งก้อนเนี้ยมันโดนเข้ามาเอามา NOR ก้อนอันอันนี้คือ NOR นะครับ NOR ก็คือขีดยาวแบบนี้เลย NOR จำ NOR ได้ป่ะหาก่อน อันนี้คือ NOR ก็คือมันจะโดนถ้าแบบนั้นมันจะโดนวงเล็บหนึ่งอัน ก็คือโดนวงเล็บนี้ A บวก B ก่อนปึ๊บเอามา NOR แบบนี้นะครับ แบบนี้ ก็คือทำทำ A and B ก่อน แล้วค่อยทำ C not แล้วก็เอาทั้งหมดมา NOR กัน อ่ะ เท่าไหร่ศูนย์หรือหนึ่ง
ศูนย์
ศูนย์อ่ะ มีใครได้คำตอบอื่นอีกไหมคำตอบอื่นก็คือหนึ่ง มีใครได้หนึ่งมั้งทางที่ดีเราควรคิดให้มันเป็น ที เอฟ ในหัว แล้วค่อยเอามาแปลงว่า T หรือ F ในหัวเราคืออะไร ศูนย์เนาะ อ่ะศูนย์เพราะอะไร เพราะอันเนี้ยเท่ากับศูนย์ถูกป่ะ
ครับ
ใช่ไหม เพราะว่า A คูณหนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์เนาะนะครับ อันเนี้ยกลับด้านกันเนาะ อันนี้ก็เป็นศูนย์ถูกไหม เพราะฉะนั้นศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์บัตรหนึ่งว่ะ เพราะอะไร มันติด NAND ไง
อ๋อ
มันติด NOR เห็นเปล่า NOR อะ NOR อันนี้คือ NOR NOR มันคือศูนย์บวกศูนย์ถูกป่ะอันเนี้ย แต่มันโดนกลับด้านไง มันคืออันนี้ ดูนี่ มันคือ F หรือ F บัตรนี่ไง ก้อนเนี้ย ก้อนเนี้ย ก้อนก้อนเนี้ย มันคือ อันเนี้ยนะครับ มันคืออันนี้แบบเดียวกันเลย ก้อนล่างอะทุกคนจะเข้าใจว่ามันคือหนึ่งถูกป่ะ มันคือ true พอ F หรือ F เป็น F แล้ว not F อ่ะคือ true ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับคือ true โอเคป่ะ อันนี้อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ เอาเอาให้มาเซิร์ฟเซิร์ฟเพราะว่าเราอ่ะต้องเรียนอีกนิดนึงถึงจะทำแบบนี้ได้ ถึงจะเขียนวงจรอะไรแบบนี้ได้ แต่ถ้าเขียนไม่ได้ก็ไม่ซีเรียสนะครับ อย่างน้อยขอให้มีรูปวงจรแบบเนี้ย แล้วคิดออกมาให้ถูกก็พอแล้ว ไม่ไม่ได้ขออะไรเยอะ แต่ว่า เดี๋ยวขู่ก่อนเลยดีกว่า ขู่ยังไม่ให้นะ ขู่ก่อน นี่
โอ้
ไม่ไม่เห็นไหมลองสังเกตโจทย์มันโจทย์เดียวกันเห็นไหม แต่ว่าอะไรถ้าเขียนวงจรถูก จะคำนวณถูกด้วย ถูกว่าเนี่ยโจทย์เดียวกันเลยเห็นไหม ก็อันนึงจงวาดวงจร logic ใช่ป่ะก็คือวาดแบบเมื่อกี้อันนี้คือเอาวงจร logic มาหาค่า output โดยมีค่า input ให้ตามนี้แปลว่าถ้าทุกคนวาดวงจรถูก แทนค่าเนี่ยออกมาก็ถูก นั่นแหละไม่มีอะไรนะครับขู่ไว้ก่อนแต่ว่าถ้าทำได้มันทำได้อยู่แล้ว ถ้าเรียนด้วยกันมันทำได้เนี่ยเดี๋ยวเราก็มีแบบฝึกหัดเยอะแยะเนี่ยให้ลองดูนะครับ ให้ลองเขียน อย่างอันนี้มัน A มัน A not ใช่ป่ะแล้วก็ and B แล้วก็ or C ใช่ไหม เราก็เอา A not มาก่อนนะครับทำ A not ก่อนแล้วมันบอกว่าเอา A not ใช่ไหมมา and กับ B ถูกป่ะอันนี้คือ and เนาะ ก็เนี่ย A not and B เนี่ยฮะ อ่าเอา A มาก่อนเนาะเนี่ยครับ A not and B แล้วถูกป่ะเนี่ย เสร็จแล้ว A and B เอามาทำอะไรบวก C ก็เนี่ยครับ A and B บวก C เนี่ย
อันนี้เพื่อนผมทั้งหมดเลยครับ มึงหยุดกันไป
ค่อยๆทำไปทีละอย่างเนาะ
มึงไม่เกรงใจใจ
เริ่มจากซ้ายสุดแล้วค่อยๆไล่ไปทางขวาเดี๋ยวเราก็ได้คำตอบเองแหละนะครับ
ไอ้
ประมาณนี้ อันนี้คือ
เอ้ย
Logic Circuit นะครับเดี๋ยวเราก็ได้เรียนไม่มีปัญหา แต่ก็อย่างที่บอกเป้าหมายของอาจารย์สำหรับเรื่องนี้เนี่ย ขอแค่เราตอบอาจารย์ได้ว่า ไอเนี่ย output เป็นอะไรก็พอแล้ว ไม่ต้องถึงขั้นแบบต้องวาดสวยต้องวาดเก่งถ้าวงจร logic ผิดอะแต่ถ้าเราเขียนวงจร logic มาได้แปลว่าอะไรรู้ป่ะถึงวงจร logic เราจะผิดนะครับทุกคน แต่ทุกคนอะสามารถตอบอาจารย์ได้ถูกป่ะว่า output คืออะไร ลองมาดูข้อหนึ่งแม่ A เป็นศูนย์ B เป็นหนึ่งถูกป่ะก็ศูนย์กับหนึ่งตรงนี้เป็นหนึ่งกับศูนย์ถูกป่ะ ข้อหนึ่งตอบอะไร A บวก B ตรงนี้คือหนึ่งถูกไหมครับ ถูกไหม เพราะว่าศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง
แต่พอตอบ ผมไม่
อันนี้มันมันมัน T หรือ F ไง
แม่ไก่ตัวใหญ่
อันนี้คือ T เนาะหรือ F แบบนี้ F หรือ T ก็คือ T เนาะ เสร็จแล้ว ทำไงต่อนะ เสร็จแล้วอันขวาเนาะรอก่อนอันนี้มาเดี๋ยวมันจะเอามาแอนกัน สมมติสมมติว่าเราเขียนแบบนี้นะ A บวก B C บวก D แล้วก็ A บวก B C อ่ะ
ตามหนึ่งใจเดียว
A บวก B C บวก D แบบนี้ใช่ไหม ถ้าเราเขียนเป็นวงจรเอ้ยถ้าเราเขียนเป็นตรรกศาสตร์มันจะเป็นแบบนี้นะครับ
ไม่ต้องอ่อย
มันคืออะไรมั่งนะ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์โอเค อันนี้ก็ศูนย์หนึ่ง
โอ้ย
หนึ่ง ศูนย์นะครับ
ไอ้
เราจะเขียนเป็นตรรกศาสตร์เราเขียนอย่างนี้
แม่งอ่อยไง
ง่ายไหม
เรียนตาม
เนี่ย อันล่างง่ายไหม
เหล็กตามซอย
ง่ายไหมอันล่างง่ายไหม ง่ายไหม อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คืออะไร อันนี้ อันนี้บอกอาจารย์หน่อยครับ อันนี้คืออะไร T ใช่ไหมครับ อันนี้คืออะไรครับ
จามิ
วัยรุ่นหมวกทอง
อันนี้ทั้งก้อนนี้คืออะไร F ไหม
มีเลย
เพราะ T หรือ F เป็น T ใช่ปะ not T ก็เป็น F ครับ อันเนี้ย อันเนี้ยผลลัพธ์คืออะไร F ใช่ไหมครับ นี่ครับ ตอบแล้วตอบศูนย์
โคตรเอฟเลย แต่ไม่ใช่
อ่า อ่า เหนื่อยแล้ว
แต่ไม่เป็นไรนะ เรื่องนี้เดี๋ยวก็ได้เรียนนะครับ ไม่เป็นไร สบายๆ ทำหัวโล่งๆไปก่อน มาอินโทรให้ฟังนะครับ
ลูกพ่อลูกพ่อ
เพราะสุดท้ายเดี๋ยวเราต้องเจออาทิตย์หน้าด้วยแหละ ไปเจอกันนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าต่อเรื่องนี้ให้จบ พอจบเสร็จแล้วเดี๋ยวเรา ติวสอบกัน สัญญาว่าสองเรื่องนี้จะไม่อยู่ใน midterm นะครับ
ฮะไม่ใช่พี่น้องลูกพ่อเหรอ
เพราะมันยาก
เออ เออญาติ
พี่น้องพ่อพี่น้องพ่อ ไอ้พี่น้องลูกพ่ออีกเธอ
ตรรกศาสตร์ ตรรกศาสตร์กับ Boolean อะ
พระเทพ
ตรรก เอ้ย แต่ เอ้ย เรื่องนี้อยู่ใน midterm
อ้าว
เทพนี่ตามมาแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ เรื่องนี้อยู่ใน midterm แต่ตรรกศาสตร์อะไม่มี
เทพตา
เท่าที่จำได้นะ
โคตรเลวอ่ะ
เพราะว่าอาจารย์พยายามจะออกให้มันกระจายกระจาย
ขอเดิน
ไม่งั้นเดี๋ยวโดนบ่นไป
แถวตลาดบางบอนก่อน